We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. But
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับเฮียฮอนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ราคาฟุตบอลอ่าลาลิก้าสเปนกันนะครับ ระหว่างอ่าเซบีย่านะครับเซบีย่าต้อนรับการมาเยือนของเออิบาร์นะครับเออิบาร์ คู่นี้นะครับต้องบอกว่าอันดับมันต่างชั้นกันมาก แต่เหมือนบอลแพ้ทางยังไงก็ไม่รู้นะครับ เหมือนบอลแพ้ทางยังไงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูราคาก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ กดที่ช่องคอมเมนต์ก่อนนะครับ กดที่ช่องคอมเมนต์ก่อน ใครเชียร์เซบีย่าคืนนี้นะครับ กดพิมพ์ว่าเซบีย่าในคอมเมนต์นะครับ ใครอ่าเชียร์ฝั่งเออีบาร์นะครับ ก็พิมพ์ว่าเออีบาร์ในช่องคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมนะครับ ลงไปคอมเมนต์กันก่อนนะครับ แล้วก็อ่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ใครที่ต้องการอ่าเสี่ยงโชคนะครับอ่าเว็บที่มั่นคงปลอดภัยน่าเชื่อถือนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงไม่มีการเกรียนเกิดขึ้นนะครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ทั้งวันทั้งคืนนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะ เราแจกบินกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ อ่า เมื่อวานก็แจกไปหกบินนะ เข้าไปห้าตายไปหนึ่งนะครับ เมื่อวานแจกไปหกบิน เข้าไปห้าตายไปหนึ่งนี่เฮียพูดถึงเฉพาะกลางวันนะครับ ไม่นับรวมเฉพาะบอลกลางคืนที่มีบอลเยอะมากนะครับ เราแจกกันทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลแข่ง แล้วก็เราจะคัดมาแล้วนะครับ เราไม่ได้แจกกันมั่วๆนะครับ ว่าบอลแข่งเราก็แจกบอลแข่งเราก็แจก เราคัดมาแล้วว่าบอลคู่นี้มีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ เราคัดมาแล้วถึงจะแจกในกลุ่ม วี ไอ พี นะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้นะครับบอลลาลิก้าสเปนนะครับ เซบีย่านะครับ อันดับสี่ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออิบาร์นะครับ อันดับที่สิบหกของตาราง บอกว่าเออิบาร์นี่อืมกระต้นกระแท่นนะครับ เพราะต้องหนีการตกชั้นอยู่ด้วยนะครับ อยู่ที่อันดับสิบหกของตาราง เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับ สถิติ สถิติของคู่นี้นะครับ เริ่มมาที่ตารางคะแนนกันก่อนนะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ เซบีย่านะครับ อันดับที่สี่ของตารางนะครับ แข่งไป สามสิบสาม เกมนะครับครับ ชนะ สิบห้า เสมอ สิบสอง แล้วก็แพ้ไปหก อ่า มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด แต้ม คืนนี้ถ้าเซบีย่าชนะนะครับ จะได้ สาม แต้ม สาม แต้มจะกลายเป็น หกสิบ นะครับ หกสิบ จะขึ้นไปเบียด อ่า แอตเลติโกมาดริดที่ อ่า หกสิบ แต้มนะครับ แอตเลติโกมาดริดมีอยู่ หกสิบสอง แต้มนะครับ ก็จะกดดันแอตเลติโกมาดริดได้สบายเลยนะครับ แล้วก็แอตเลติโกมาดริดก็แข่งไป สามสิบสี่ เกมนะครับ เซบีย่าคืนนี้ก็เกมที่ สามสิบสี่ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเซบีย่าสามารถกดดันแอตเลติโกมาดริดได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนเอบานะครับอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางนะครับแข่งไป สามสิบสาม เกมนะครับชนะ เก้า เสมอ แปด แล้วก็แพ้ไป สิบหก แพ้ไปเยอะมากนะครับมีอยู่ สามสิบห้า แต้มนะครับถ้าดูอาบาเนสนะครับอามาเนสทีมที่ อ่าอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับมีอยู่ สามสิบห้า แต้มแล้วก็ เซลตาบีโก้ก็มีอยู่ สามสิบห้า แต้มเพราะฉะนั้นนะครับการหนีตกชั้นนั้นยังไม่พ้นนะยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นโซนแดงนะไม่พ้นโซนอันตรายของการตกชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเอบาต้องทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ได้เล่นในลาลิก้าต่อไปนะไม่ต้องเล่นไม่ต้องลงไปเล่นลีกล่างนะครับเพราะฉะนั้นเอบาคืนนี้นะครับอ่าน่าจะทุ่มสุดตัวนะครับเพื่อเจอกับเซบีย่านะครับส่วนเซบีย่าก็ต้องทุ่มสุดตัวนะครับเพื่อลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แรงจูงใจคู่นี้แบบมหาศาลมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันก่อนนะครับสถิติเจ้าบ้าน เจ้าบ้านอย่างเซบีย่าคืนนี้แข่งในบ้านไปสิบหกเกมนะครับชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้สองถ้าดูจากตรงนี้นะครับชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้สองเซบีย่าไม่แพ้ในบ้านนะครับไม่แพ้ในบ้านแพ้ในบ้านแค่สองเกมจากสิบหกเกมถือว่าน้อยมากครับถือว่าน้อยมากนะครับเก็บแต้มในบ้านไปได้ถึงยี่สิบแปดเตะยี่สิบแปดแต้มนะครับ เก็บไปได้ยี่สิบแปดแต้มนี่ถือว่าอยู่กลางๆตารางเลยนะส่วนเอบานะครับเล่นในบ้านไปสิบเจ็ดนะครับเก็บไปได้แค่ ยี่สิบสามแต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติการไปเยือนกันก่อนนะครับ เอบานะครับออกไปเยือนสิบหกเกมนะครับชนะสองเสมอหกแพ้แปด โอ้ยสถิติน่ากลัวมากครับเอบาออกไปเยือนชนะน้อยมากนะครับชนะน้อยมากแค่สอง สองเกมจากสิบหกเกมนะครับเก็บไปได้แค่สิบสองแต้มนะครับส่วนมากจะเสมอ บอกว่าเอบาคืนนี้งานหนักมากงานหนักมากนะครับต่างกับเซบีย่านะครับ ต่างกับเซบีย่าที่ออกไปเยือนนะครับเป็นรองแค่อ่าเรอัลมาดริดแค่ทีมเดียวนะครับเก็บไปได้ยี่สิบเก้าแต้มจากสิบเจ็ดเกมที่ออกไปเยือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งคู่เจอกันนะครับจากทุกถ้วยทุกรายการนะ นี่ครับสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะต้องบอกว่านะครับเอบาค่อนข้างจะได้เปรียบนะค่อนข้างจะได้เปรียบมันเหมือนบอลแพ้ทางยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเอบาชนะสามนะครับ ชนะสามเซบีย่าชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับเอบาชนะเซบีย่าไปได้ถึงสามครั้งจากการเจอกันห้านัดล่าสุดนะครับแล้วก็ เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับเหมือนบอลแพ้ทางยังไงไม่รู้นะครับส่วนครึ่งแรกนะครึ่งแรก คู่นี้นะครับไม่ค่อยยิงนะครับแต่ถ้ายิงก็ยิงเกินหนึ่งลูกแน่นอนนะครับ เกมไหนที่ยิงก็ยิงเกินหนึ่งลูกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสูงแรกคืนนี้ถ้าราคาเปิดมาสวยๆกดได้สบายครับคืนนี้ถ้าราคากดเปิดมาสวยๆกดได้สบายนะครับ อ่า สถิติแบบเหมือนเซบีย่าบอลแพ้ทางเอบายังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเซบีย่ากันนะครับเซบีย่าห้านัดล่าสุดต้องบอกว่าสถิตินี้โอ้ย คือไม่แย่แต่ก็ไม่ดีนะครับ ไม่แย่แต่ก็ไม่ดีห้านัดล่าสุดเสมอไปถึงสี่เกมนะครับแล้วก็ชนะได้เกมเดียวก็คือเกมล่าสุดนะเกมล่าสุดหลังโควิดกลับมาก็ชนะอาเลกาเนสไปสามประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาหลังจากพักโควิดไปได้ดีนะครับส่วนสูงแรกนะครับสูงแรกก็อ่าสามนัดล่าสุดก็กินเต็มกันทุกบินนะครับสูงแรกกินเต็มกันทุกบินนะแต่กระจายนะครับ ชนะไปสามจากห้าเกมล่าสุดนะครับสูงแรกนะครับยิงกันมีประตูสองลูกตลอดนะครับสามนัดล่าสุดสองลูกตลอดเพราะฉะนั้นสูงแรกถ้าราคาเปิดมาสวยๆน่าลุ้นมากครับ สถิติเซบีย่าแบบค่อนอยู่ มันค่อนข้างจะโอเคนะครับไม่ถือว่าดีมากแต่ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับห้านัดล่าสุดอ่าเสมอสี่ชนะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้านัดล่าสุดของเลกาเนสนะเออีบานะครับเรามาดูห้านัดล่าสุดของเออีบาเออีบาหน้าห้านัดล่าสุดนะชนะมาสองเกมนะครับชนะมาสองเกมเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปแพ้ไปหนึ่งนะ แพ้ไปหนึ่งเม็ดนัดล่าสุดเออีบาก็แพ้อ่าโอซานุซูน่านะครับในบ้านตัวเองนะโอซาซูน่าในบ้านตัวเองไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกต้องบอกว่าเอบาโดนถล่มเกือบทุกเกมเลยนะครึ่งแรกนะต้องโดนยิงครึ่งแรกตลอดนะครับเอบาเพราะฉะนั้นสูงแรกคืนนี้นะเราน่าจะทำเงินในสูงแรกกันได้สบายนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมก็ จากสถิติห้านัดล่าสุดสูงเต็มเกมนะครับ ยิงขาดตลอดนะครับ อย่างนัดล่าสุดก็ยิงไม่ขาดนะครับสี่จากห้าเกมล่าสุดสูงเต็มเกมทำเงินตลอดนะครับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาตลาดที่เปิดมาในวันนี้นะราคาที่เปิดราคาตลาดที่เปิดมาในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเซบีย่านะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งควบลูกแล้วก็ลูกครึ่งนะเปิดมาสี่หน้านะครับเปิดมาสี่หน้าเพราะฉะนั้น สองหน้าที่ เฮียจะแนะนำในคืนนี้นะครับก็คือครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูกนะครับ ครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูกอ่าเรามาดูราคาที่หนึ่งลูกนะราคาที่หนึ่งลูกน้ำเจ็ดเก้านะครับอ่าแทงร้อยจ่ายร้อยเจ็ดสิบเก้ารวมทุนนะเพราะฉะนั้นราคานี้เปิดมาแบบว่าเซบีย่าต้องชนะ สองศูนย์ แน่นอนนะครับก็เปิดมาแบบว่าเซบีย่าต้องชนะอย่างน้อย สองศูนย์ แน่นอนเขาก็เลยให้เดิมพันที่น้อยมากนะครับ ส่วนเอบามาที่น้ำแปดแปด เขาก็คิดว่าเอบาน่าจะต้านอยู่แค่ หนึ่งศูนย์ คู่นี้มีสิทธิ์ยกท่านหนึ่งประตูนะครับถ้าเซบีย่าชนะไม่ขาดนะครับมีสิทธิ์ยกนะครับเพราะว่าราคาคู่นี้เปิดมาแบบว่า อ่าทั้งคู่ต่างมีดีกันนะครับทั้งคู่ต่างมีดีเพราะว่าเซบีย่าเหมือนบอลแพ้ทางเอบานะครับเจอกันไม่ค่อยชนะเอบาได้เลยนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับ สูงเต็มเกมเปิดมาที่สองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็สองลูกนะครับ สูงเต็มเกมนะครับเฮียแนะนำให้แทงสูงเต็มเกมหลังจากนาทีที่สิบแปดนะครับหลังจากนาทีที่สิบแปดค่อยแทงนะสูงเต็มเกมนะครับ อ่าหลังจากนาทีที่สิบแปดค่อยแทงสูงเต็มเกมสองลูกควบสองลูกครึ่งหรือสองลูกครึ่งก็ได้นะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งหรือสองลูกครึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าต้องแนะนำให้แทงไปหลังนาทีที่สิบแปดหรือนาทีที่ยี่สิบของครึ่งแรกนะให้ราคามันลดลงหน่อยครับให้ราคามันลดลงหน่อย ดูจากราคาน้ำของสูง สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งนะครับน้ำเก้าแปดต้องบอกว่าก็เปิดราคามาแบบว่า คือไม่มีทางที่คู่นี้จะยิงกันถึงสามลูกนะครับราคาที่เปิดมาอย่างนี้นะครับน้ำเก้าแปดก็คงมองว่าไม่มีทางจะยิงกันได้ถึงสามลูกเขาก็เลยให้ราคาต่อรองมาที่ อ่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากอ่าแทงหนึ่งร้อยจ่ายเก้าสิบแปดไม่รวมทุนนะครับ ถือว่าได้เยอะนะครับส่วนครึ่งแรกเราไม่เล่นนะครับครึ่งแรกนะครับเรามาเล่นที่สูงแรกกันเลยนะครับสูงแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกครึ่งครบลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับ สูงแรกไม่น่าเกินสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อาเฮียจะแนะนำให้อยู่สูงแรกแค่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกน้ำเก้าเก้า เขาเขาอาจจะมองว่าคู่นี้อาจจะยิงอ่าแค่หนึ่งลูกนะครับครึ่งแรกนะเขาอาจจะมองกันว่าแค่ยิงกันแค่หนึ่งลูกนะครับเพราะว่าน้ำเก้าเก้า มันแทบจะไม่มีสิทธิ์ ที่จะยิงกันได้นะครับราคาที่เปิดมาก็คงมองว่ายิงกันไม่ได้แน่นอนอาจจะยกนะครับถ้าแทงหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นครึ่งควบลูกนะครับอาจจะได้ครึ่งแต่น้ำน้อยนะครับน้ำแค่ห้าเจ็ดบางคนมองว่าน้ำน้อยไม่น่าเล่นนะครับ เล่นไปก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะฉะนั้นบางคนไม่เล่นน้ำห้าเจ็ดอย่างนี้นะ ถ้าใครอยากเล่นครึ่งควบลูกนะครับ แนะนำให้เล่นนาทีที่สิบแปดถึงนาทีที่ยี่สิบนะครับถ้าบอลมันไม่ยิงก็กดไปเลยครับ ราคามันจะเปลี่ยนนะราคามันจะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูกสูงแรกกดไปได้เลยนะครับครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูกสูงแรกกดไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ต้องการเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับเราแจกทีเด็ด วี ไอ พี กันทั้งวันทั้งคืนนะเราแจกบินบอลกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ วันหนึ่งก็ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ใบนะครับต่อวันนะกดเข้ามาได้เลยนะครับรับประกันว่าไม่โกงไม่เกรียนนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็ ดูจบแล้วนะครับดูจบแล้วใครอยู่ฝั่งเซบีย่าก็คอมเมนต์เซบีย่านะครับใครอยู่ฝั่งเออิบาคืนนี้ก็คอมเมนต์ว่าเออิบาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ